สน,สนุกครับสนุกคือขนาดแบบว่าตอนเราเล่นอ่ะเราเล่นกับเพื่อนเรารู้แหละว่าตอนเราเล่นอ่ะฮาตลกสนุกแต่พอมาดูจริงจริงมันมันมากกว่าน,นั้นอีกอะเราขนาดแบบดูริวกับพีพีอย่างเงี้ยบางฉากที่เราไม่ได้ไปถ่ายพอเรามาดูในละครแบบเฮ้ยทำไมพวกพวกพ,พวกน้องน่ารักจังเล่นแล้วแบบมีเสน่ห์มากคือรู้สึกดีกับละครเรื่องนี้มากแล้วหวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็แบบ ผมไม่อ่านเจอทวิตหนึ่งเขาบอกว่าเป็นละครที่แบบได้กลับมานั่งดูกับครอบครัวในรอบหลายๆปีผมดีใจมากอยากให้แบบมันเป็นบรรยากาศแบบนี้สำหรับครอบครัวด้วยใช่ใช่ผมชอบผมชอบแบบว่าเอ๊ะเวลาเราแบบผมชอบเอาแบบดูคําติชมแบบบางทีสูว่าแบบซีนนี้เราอะไรยังไงหรือเปล่าหรือเขาชอบตรงไหนหรือเปล่าเราจะได้เอาไปใช้ตอ่อเราชอบานเพือที่จะมาใช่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 คืออ่านมาตั้งแต่เรื่องแรกแล้วครับตั้งแต่ระบามเมฆตอนนั้นก็แบบ ยิ่งเป็นเรื่องแรกด้วยตอนนั้นตื่นเต้นมากก็นั่งอ่านแบบบางทีอ่านแบบว่าถึงปัจจุบันแล้วอ่ะก็รีเฟซแล้วก็เลื่อนกลับไปอีกกลัวแบบพลาดอันไหนผมชอบชอบอ่านคือมันทำให้เราได้เห็นเรา,าอยู่ด้เป็นแบ่ว่าคนดูเขาอยากให้เราใช่ครับเพราะว่าในมุมมองนักแสดงอ่ะเวลาเราอยู่กองใช่ป่ะครับฟีดแบ็เดียวที่เราจะได้คือจากผู้กือกับแต่ว่าจากผู้ชมอย่างเงี้ยเราไม่มีทาง คือถ้าสมมติเราพลาดทวิตเตอร์วันนั้นไปอะ่ะมันกลับมาย้อนอ่านยาก,กานะเราก็ต้องอ่านตอนนั้นมันเป็นมันเป็นจังหวะเดียวที่ผมรู้สึกว่าน่าจะได้อ่านเยอะสุด่ไมมีมีครับมีมีมีแบบว่าเมื่อก่อนผมเจอปัญหาเรื่องเข้าฉากแบบพ้านางผมจะรู้สึกแบบไม่ค่อยเชื่อหรือแบบว่าไม่รู้ว่าต้องทํายังไงแบบโหมือผมแข็งทั้งหมดเลยผมจําได้ตอนเล่นกับยีห่หว่าเรื่องแรกรอ่าเดี๋ยว พี่อู้มาแล้วพี่จอบฉากนี้นะรูปหัวยี่หวาด้วยความอ่อนโยนนะแข็งปักเลย <laughs> คือหลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าใจว่าแบบบางทีมันคนดูเขาก็จะบอกว่าเนี่ยตาตาชัดมากตาดูเอ็นดูตาอะไรเงี้ยเราก็เริ่มโฟกัสเปลี่ยงไปเรื่อยๆผมรู้สึกสนุกคือผมรู้สึกว่าละครสุดท้ายแล้วยังไงก็คือการที่ทําให้คนดูสนุกเนาะคนดูเอนเตอร์เทนแล้วในเมื่อเราอเรา,เ,รา,เ,รา,เ,ราเล่นแล้วเราสนุกแล้ว คนดูดูแล้วสนุกอันนั้นคือวินวินสุดๆแล้วผมผมผมก็พอใจมากๆาใช่ครับใช่ครับคือผมมองว่ามันสําคัญทั้งสองอย่างนะชมก็คือเป็นพลังบวกให้เราแบบได้ทํางานต่อติมันก็คือเป็นอะไรที่แบบทําให้เราแก้ไขอะไรเงี้ยมันมันสำคัญทั้งสองอย่างเคยครับเคยแบบมีช่วงนึงแบบว่าตัดไม่ได้ไม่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 ใช่งานเราทั้งเป็นทั้งงานละครทั้งงานแบบ งานนอกงานอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยแล้วเราไปเจอคำติอะไรเงี้ยเราแบบออกไม่ได้เลยก็มีแบบมีช่วงหนึ่งเครียดแบบน้อยไปเลยแล้วกลายเป็นว่าเราไม่เป็นตัวเองเลยหลังจากช่วงนั้นสักประมาณเดือนหนึง่งอะไรหลังจากนั้นก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องโฟกัสให้ถูกคือคนที่เขาแบบว่าโอเคก็มีคนที่เขาติเพื่อให้เราอยากพัฒนาก็มีแต่บางคนที่แบบติแบบติไม่ก็มีอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแบบพยายามแยกแยะพอมันเจอต่างๆแล้วมันท่านต้องตัดโซเชียลเลยนะ มีครับม,บบมีมีช่วงมีช่วงหนึ่งครับที่แบบรู้สึกแบบเหนื่อยก็เลยเวนแบบ้นไปแป๊บหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันหนีไม่พ้นหรอกเราเราทำอะไรไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเนาะพี่ผมว่าทุกสายงานมันก็ต้องมีทั้งผิดทั้งถูกแล้วยิ่งศิละปะมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะมันอาจจะแบบว่าถูกเทสตัคนนี้ไม่ถูกเทสตัคนนี้อะไรเงี้ยก็เลยโฟกัสที่แบบอยากให้คนดูดูแล้วสนุกมากกว่าช่วงนั้นกดดันตัวเองครับมีช่วงที่ เล่นไม่ได้ด้วยก็มีแบบเรากดดันมาจากกองอยู่แล้วแล้วก็แบบมาเจอฟีดแบ็ไม่ดีก็มีช่วงที่แบบจะไม่เอาอะไอแบบนก็เหมือนก็มีครับคือคือเคยบอกตัวเองว่าเรารักสายนี้แหละเราชอบเราชอบเล่นละครเราชอบงานกองเราแบบเรียนนิเทศมาแต่พอมาถึงตอนมาเป็นอาชีพแล้วอะ่ะแล้วพอเราทําไม่ดีอะ่ะมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยผมอยากทํานี่เขาจ้างเราแล้วมันคืออาชีพแล้วถ้าเราทําไม่ได้เราก็ควรพอเคยพูดกับตัวเองแต่ว่า ดีใจที่แบบได้มาเล่นคุณหมีได้เจอป้าแจ๋วป้าแจ๋วคือแบบโหเรียกว่าแบบเที่ยวเที่ยวแบบเที่ยวว่าก็ก็ยังขอบคุณป้าหนึ่งทุกวันนี้ครับแล้วผมโชคดีด้วยแบบเจอคู่แสดงที่ดีแบบเจออินเจอพี่อุ๋มเจอพี่ชายเจอเฟิร์สแล้วก็แบบทุกคนแบบคอยสอนคอยแบบทําให้เราแบบเข้าใจขึ้นเก็ตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรใช่ใช่อันนี้อันนี้ยอมยอมรับจริงเลยว่าคุณหมีเป็นจุดเปลี่ยน ทั้งด้านอาชีพทั้งด้านแบบได้มาเจอ our, ทุกคนได้รู้จักทุกคนเยอะขึ้นแบบอย่างแวบไม่คิดอยากจะออกจากวงการนี่คือเรามาแค่แป๊บเดียวเลยใช่ไหมนั้นนะคือตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะออกรับคือจะย้ายไปทําเบื้องหลังเหมือนเดิมใช่คือนี่อย <through> <Creator> ่างพ eh ี่เอกนี่เขาเคยเป็นพี่ฝึกงานผมนะนี่โลกกลมมากเดวินเขาดูแลผมตอนฝึกงานคือผมทําเบื้องหลังเมื่อก่อนอยู่แบบสายงานเบื้องหลังเลยแล้วก็แบบมาพอมาทําแสดงก็เลยพอตอนแรกจะไม่ไหวก็จะย้ายกลับไปเบื้องหลัง มันมันไม่เชิงเสียความมั่นใจมันมันอารมณ์แบบว่าคือที่ผมบอกไงพอมาเป็นอาชีพแล้วพอเราทาไม่ได้อ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแหละคือเราไม่อยากให้เขาเสียงานแบบผมเคยไปคิวหนึ่งจริงๆผมต้องได้1 5ซีนอะ่ะผมถ่ายได้5แล้วคิดดูว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่พี่ตอนนั้นแบบว่าผมก็เข้าใจว่าแบบสงสารทั้งผู้จัดสงสารรุ่งกับสงสารทุกคนคนอื่นที่เขาเล่นได้แต่เขาต้องมารอผมอะไรอย่างเง<บ>ี้ย <ๆ S 2> ช่วงแรกบอกว่าได้คู่นักแสดงที่ดีอย่างสาลิน มีอตอนนี้ก็ต้องมีประเด็นหนึ่งจ๊อบก็คืออมีพิธีกรคนหนึ่งออกมา,าพูดว่าผู้ซิคูซิรี่วายอ่ะเป็นใช้สรรพนามเรียกแทนว่าเป็นผัวเมียเราเรา,าเราวายอ่ะเราแฟนสับวายเขาก็ค่อนข้างจะไม่พอใจเค่อนข้าเงเซสซิทีฟกับเรื่องนี้นจุดตัวจ๊อบเองอะมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคือผมคือป้าแจ๋วอะเขาให้คีย์นี้มาตั้งแต่ตอนถ่ายเลยนะ<ม>ว่าในเรื่องนี้ไม่มีใครเป็นชายเป็นหญิงคือป้าแจ๋วบอกยไงโฟกัสให้ได้ว่าเรื่องนี้ คือคนสองคนคือไม่ใช่คนด้วยซ้ําเป็นแบบคนกับตุ๊กตาหมีอ่ะเขาเลยอยากให้มองเป็นความรักที่แบบเป็นสองอัตถุ์เจกอะไรก็ได้แบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบชายไม่ต้องหญิงหรือแบบอะไรคือความรักที่แบบพอสองคนอยู่ด้วยกันเรารักกันอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ป้าเขาแบบโฟกัสและผมก็เห็นด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบคือบางทีความรักมันมันเกิดขึ้นได้หลายแบบมากนะพี่แบบไม่ใช่แบบว่าไม่ต้องเป็นสามีภรรยาก็ได้รักหนาเรายังรักได้เลยมันมันมันแบบผมก็ไม่อยากโฟกัสกับคาสรพพนามมากกว่าใช่ อยากให้เรียกแบบน่ารักน่ารักใช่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 แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าถ้าสมมติใครมาเรียกเราจะแบบเอยเรียกไม่ได้อะไรเงี้ยคือถ้าถามว่าพิเเฟอร์แบบไหนอาจจะพิเเฟอร์แบบว่าไม่ต้องมีสัพนามดีกว่าแต่ไม่ได้ถึงกับแอนตี้แบบไม่ได้อะไรเงี้ยสบายสบายไม่ได้ซีเรียสนั้นไม่ได้ซีเรียสใช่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 ใชคือเขาอาจจะสบายใจสมมุติว่าคนดูตอนดูคนหมีเขาอาจจะมองว่าอาต้าหู้ เป็นผู้ชายก็ได้หรืออาจจะมองพี่นับเป็นผู้ชายก็ได้อันนี้มันอยู่ที่คนดูแล้วผมก็แฮปปี้ในการที่แบบละครคุณหมีเขาเป็นปลายเปิดแบบนั้นนะเราก็เลยจะไม่ไปปิดการไข่เหือนกัน,นงงตอนนี้ยังเลยครับตอนนี้ยังเลยคือกําลังกําลังแบบว่าหาอะไรใหม่เล่นผมผมรู้สึกว่าผมก็ค่อนข้างอายุเยอะแล้วพี่ๆแบบอายุสามสิบแล้ว,วก็อยากจะแบบทํางานที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ เปลี่ยนแปลงหรือเราได้ท้าทายหรือเราได้แบบพัฒนาขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ตอนนี้ก็เพิ่งปิดไป2เรื่องก็น่าจะได้พักอนึ่ช่วมมีใจพิสุทธิ์ครับอยู่ในดวงใจเทอพรมนะครับผมแล้วก็ออนแอร์อยู่คือเรื่องเจ้าพญาครับแล้วก็พีเรียดอีกเรื่องหนึ่งครับเขาไม่ยอมบอกชื่อเรื่องก็ดีแต่ผมว่าทุกคนรู้แล้วแหละพเพราะว่าทุกคนยืนรอที่ท่าน้ำบ่อย <laughs> ก็ผมไม่ได้พูดนะผมแค่ให้ให้ h i n ผมไม่ได้พูดนะ <laughs> <laughs> แต่แต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมภูมิใจมากๆครับเป็นเรื่องที่ตอนนั้นผมให้สัมภาษณ์ไปว่าตอนนี้นคุณหมีผมเข้าใจตัวละครพี่นัทผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ผมเล่นแล้วเข้าใจตัวละครที่สุดแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องพีเรียดนี้ยผมรู้สึกว่าผมเชื่อที่สุด